สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกค้าขามาเปิดรีวิวอีกแล้วกับงาน rare item ตัวนี้เลยค่ะลูกค้าขานั่นก็คือ KWE หนึ่งศูนย์สี่ เอ นะคะลูกค้า KWE หนึ่งศูนย์สี่ เอ เสื้อเชิ้ตสก๊อตชายนะคะ ตัวนี้ไม่เคยเปิดรีวิวเลยค่ะลูกค้าขาวันนี้มีโอกาสมารีวิวแล้วนะ เดี๋ยวไปรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่เป็นงานล็อตล่าสุดเลยเนาะน้องแนนเนาะ
ถูกต้อง สินค้าตัวนี้นะคะ แจ้งก่อนนะว่าเป็นงานล็อตใหม่ล็อตล่าสุดสดสดร้อนๆเลยค่ะลูกค้าขาใครที่แบบยังไม่เคยเห็นรีวิวนะคะ อยากอยากดูรีวิวลูกค้าวันนี้แอดมินจัดให้แล้วลูกค้าขาตัวนี้เป็นงานเสื้อเชิ้ตสก๊อตชายนะคะ ปนทั้งแขนสั้นแขนยาวลูกค้างานสวยมากๆ งาน rare มากๆนะคะ ผ้าจะเป็นผ้าสำลีค่ะลูกค้า เนื้อผ้าจะเป็นผ้าสำลีนะคะ แล้วก็อาจจะมีผ้าคอตตอนติดปนไปนะคะ ลูกค้า ตัวนี้หนึ่งร้อยกิโลงานญี่ปุ่นค่ะหนึ่งร้อยกิโลงานญี่ปุ่นนะ สีสันก็คือดูนะคะ ดูชั้นผ้าได้เลยลูกค้าขาดูชั้นผ้าได้เลยหลากหลายมากพี่พลอยขาหลากหลายเลยค่ะ
หลากหลายสีเลยเนาะน้องแนนเนาะ
ลูกค้าสก๊อตเล็กสก๊อตใหญ่โอ้โหคละมาหมดเลยลูกค้า
อ่า ตารางเล็กใหญ่มาหมดเลย
ถูกต้องนะคะ แขนสั้นแขนยาวลูกค้ามาหมดเลยค่ะลูกค้าค่ะ เอาไปเปิดลุ้นแบรนด์เอาไปทำกำไรทำราคาได้เลย ตัวนี้งานญี่ปุ่นนะลูกค้าขา S M L เอ็กซ์ แอล ใส่ได้ไซส์มาตรฐานคนไทยนะคะ ลูกค้าขาไม่ต้องกลัวว่าจะเล็กไปนะ ตัวนี้เป็นไซส์มาตรฐานคนไทยเลยลูกค้า ช่วงนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าอากาศแบบนี้ลูกค้าหาเสื้อคลุมสักตัวนะคะหาเสื้อคลุมสักตัวใส่นะคะ เป็นแฟชั่นเก๋ๆนะคะ ตัวนี้เป็นชื่อรายการคุณผู้ชายก็จริงนะ แต่ว่าคุณผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะคะ ลูกค้าขาเอาไปใส่เสื้อคลุมนะคะ ใส่กับ
ดูก่อน
เอ่อเสื้อสายเดี่ยวด้านในนะคะ ใส่เป็นเสื้อคลุมหรือจะใส่ผูกเอวก็ได้ลูกค้าได้หมดเลยนะคะ เหมาะมากๆนะกับการแต่งตัวลูก่ค้า
นี ตัวนี้นะคะ นี่มาแล้ว Playboy Collection นะคะนี่
ว้า ว
วี ไอ พีวี
นี่ลูกค้า
ไอ พี นะคะ
Playboy โอ้โหมาแล้วลูกค้าขา
ใช่เลย
Playboy มาแล้วลูกค้า มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะ
อืมเขาเปิดตั้งนานไม่ติด
มีแบรนด์ให้แบบว่าเห็นตลอดนะคะ ลูกค้า มีแบรนด์ออกตลอดนะ ลูกค้าขา เอาไปเปิดลุ้นได้เลย งานใหม่นะคะ งานสะอาดมากๆนะคะ ลูกค้าขา มีงานป้ายห้อยติดมาด้วย ลูกค้า กระดุมมุกกระดุมไม้นะคะ ไปเปิดลุ้นได้เลย ลูกค้าจ๋า กระดุมมุกกระดุมไม้นะ เปิดลุ้นได้เลย ลูกค้างานสะอาดมากๆนะ คอไม่เหลืองนะ เดี๋ยวให้โชว์ โชว์คอให้ดูใกล้
นอกจากแบบว่าใส่เดี๋ยวนี้เนี่ยวัยรุ่นเนาะแฟชั่นฮิตเอาไปใส่คลุมนะคะ
อืม
ยิ่งลายแบบนี้นะ สีแบบนี้ยิ่งสวยเลย
ถูกต้องนะคะ นี่ลูกค้าขาใส่คลุมนะคะ ใส่กันแดดนะคะ ได้หมดเลยค่ะ ลูกค้าขา
ใช่
จะใส่เป็นเสื้อตัวเดียวก็ได้ หรือว่าจะใส่คลุมก็ได้หลากหลายมากๆนะคะ
ใช่เลย นี่อุ้ยสวยมาก
Mix and Match ได้หมดเลยลูกค้าคุ้มจริงๆนะคะ ลูกค้าขาใครที่แบบว่ายังไม่เคยลอง อยากลองนะ แบบว่าของมาทีไรนะหมดตลอดลูกค้าขานี่ล็อตนี้ค่ะ
นี่
ลูกค้าขา
แบบนี้กระดุมมุก
ล็อตนี้นะ ขอไปนะคะ
กระดุมมุกโชว์กระดุม
ได้มาค่อนข้างแบบว่า ก็คือเราขอไปเยอะแหละ แต่คือมันก็ได้มาแบบไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะลูกค้า
ไม่เยอะจริงๆ ตัวนี้งาน rare item อีกรายการหนึ่งเลยนี่
ถูกต้องนะคะ
Uniqlo ค่ะ
นี่
สุดปัง สุดปัง ลุ้นแบรนด์ได้เลยนะ Uniqlo นี่คือแบบเปิดกระสอบงานญี่ปุ่นแล้วไม่เจอ
ถูกต้อง
Uniqlo เป็นไปไม่ได้นะ
นี
เอ่อ
Uniqlo มาอีกแล้วลูกค้า
นี่เลยนี่อีกแล้วคู่กันเลยนะคะ
คุ้มจริงๆค่ะคุ้มจริงๆนะคะลูกค้า
สองตัวติดเลย
Uniqlo เนี่ยจะเป็นแบรนด์ยืนพื้นเลยนะของทางญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าค่ะ
แม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยออกจุกๆอยู่แล้วลูกค้ากระเป๋าหน้านะคะ กระเป๋าคู่นะคะ กระเป๋าเดี่ยวกระเป๋าคู่เนาะเออมาหมดเลยนะคะ ลูกค้าใครที่แบบว่าอยากลองนะคะ อยากลองเปิดนะคะ ลูกค้าราคารายละเอียดนะ อยู่ด้านบนลูกค้าค่ะเลื่อนดูด้านบนคลิปได้เลยนะคะ
อืม จริงกระดุมกระดุมไม้โชว์ได้ด้วยนะ
ราคารายละเอียดนะดูด้านบนนะคะ ไปดูคลิปได้เลยนะบางป้ายเขาเป็นป้ายวินเทจนะคะ
ก็คือไม่เจอเลย
บางป้ายเขาเป็นป้ายวินเทจเป็นงานตามหาลูกค้าขาเอาไปเปิดลุ้นได้เลยนะ
อืม
รับซื้อขายในกลุ่มตัวตัวหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างมีราคานะคะ ลูกค้าขานี่ดูนะคะ งานสวยนะเนี่ยบาง
ซื้อไปเนี่ย
บางตัวเขาเป็นป้ายวินเทจเด้อ
ใช่เลย นอกจากจะขายปลีกได้แล้วนะ บางท่านซื้อไปขายส่งก็มีนะ
ถูกต้อง
เออ
รีแพ็คเอยนะคะ ขายเหมายกกระสอบเอยขายยกกิโลเอยนะคะได้หมดเลย
หรือแบบ สั่งแบบไปปล่อยคัดอีกทีนึงนะ
ใช
เอ่อยกสิบยี่สิบตัวนะคะ
กดหน่อยค่ะพี่ กด กด กดลงหน่อยจ้ะ อ่านะคะ
ก็สามารถทำได้เลยนะ นี่งานใหม่ป้ายห้อยก็มีติดมานี่
ถูกต้อง งานใหม่ป้ายห้อยมีติดนะคะ ลูกค้าลายสวยนะลูกค้าขาลายค่อนข้างสวยเลยงานสกอตลูกค้าบอกเลยนะว่าไม่มีเชยนะคะ
อืม
งานสกอตนะ บอกเลยว่าไม่มีเชยนะ ใส่แบบใส่เที่ยวนะคะ ใส่แฟชั่นใส่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้นะฮอตฮิตมากๆนะคะ ลูกค้ามาเท่าไหร่ของก็ไม่พอขายลูกค้าจ๋ามาเท่าไหร่ของก็ไม่พอขายล็อตนี้ใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยค่ะ
นี่กระดุม มุกอีกแล้ว
ลูกค้าเห็นรีวิวแล้วนะ ลูกค้าขาแคปภาพทักแชทได้เลยสวยมากนี่ กระดุมมุกนะคะ ลูกค้ากระดุมมุกกระดุมไม้นะ มีติดปนมาหมดเลยค่ะ สกอตลายเล็กสกอตลายใหญ่นะคะ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเอาออก
มาหมดเลยลูกค้า
เขาบัง
ยิ่งลูกค้านะ เอาไปรีดนะคะ ลูกค้าแล้วก็เรียงโทนสวยๆนะ เรียงโทนสวยๆโทนแบบโทนสกอตแดง โทนสกอตเหลือง โทนสกอตน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเอาไปเรียงสวยๆนะ
อืม
บอกเลยยิ่ง up ราคาขายได้อีกนะ เอาไปแพ็คถุงรีแพ็คดีๆ ยิงป้ายดีๆนะ บอกเลยว่าอู้ขายได้กำไรแน่นอน มาแล้ว Converse จ้า Converse นะคะมีแบรนด์ติด่ปนมานี่
นี โอ้โห สุดปัง
ลูกค้า ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนาทีนี้นะคะ ลูกค้ารีบจัดเลยลูกค้าขาคุ้มจริงๆนะ
ใช่เลยจ้ะ นี่
นานๆนะแอดมินจะได้มาเปิดรีวิวรหัสนี้นะ KWE หนึ่งศูนย์สี่ เอ ลูกค้า KWE หนึ่งศูนย์สี่ เอ เสื้อเชิ้ตสกอตชายนะคะ นานๆจะได้มาเปิดรีวิว รีวิวนี้เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าอาจจะได้เปิดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวในรอบปีนะคะลูกค้าเพราะว่าของอ่ะมันไม่พอขายของมันหมดตลอดนะคะ
ใช่จ้ะ
ลูกค้าของมันหมดตลอดแต่ว่า
อืม
แอดมินอยากอัปเดตงานไงว่าแบบว่าเออ งานล็อตใหม่นะลูกค้าอยากอัปเดตให้ลูกค้าชม
ยังปังอยู่เหมือนเดิมไหมเนาะ
ใช่เพราะว่าคลิปคลิปอัปเดตเก่ามันเก่ามากนะคะ
โอ้โหใครที่เคยขอรีวิวนะ จะเห็นว่าแบบตัวนี้คือรีวิวแบบนานมากกว่าจะได้มาเปิดใหม่นี่คือแบบว่า
ใช่ ภาพแตกแล้วแตกอีกอะ
ถูกต้อง
ภาพแตกแล้วแตกอีกนะคะลูกค้าต้องมา rerun อัปเดตใหม่อะไรคะว้าว
ทอมมี่จ้า
จริงปะเนี่ยนี่ทอมมี่ทอมมี
นะ สุดปังมากนะ
่
สุดปังมากใครอยากได้กระสอบรีวิวนะคะ
ถูกต้องสวยมาก
ทักมาได้เลยนะ เจอแล้วทอมมี่
นี่นะคะ
นี่เยอะ
นี่ลูกค้าป้ายห้อยนะคะลูกค้าป้ายห้อยนะใครที่แบบว่าชอบงานสกอตนะคะหลงไหลในงานสกอตอยากได้งานสกอตไปขายลูกค้าจัดได้เลยราคาไม่แพงนะคะลูกค้าสำหรับหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยถือว่าไม่แพงเลยนะงานตัวนี้นะลูกค้าขากว่าจะเก็บได้ครบหนึ่งร้อยกิโลนะคะกว่าจะแย่งชิงประเทศอื่นๆมาได้ลูกค้าขาไม่ได้ง่ายนะคะไม่ได้ง่ายเลยนะคะอุ๊ดิกกี
ขายงานนี้ อุ๊ยสวย ดิกกี้จ้า
้ แบรนด์มีติดมีให้ลุ้นตลอดเอาลงหน่อยจ้ะเอาออกไปเลยค่ะเอาหน้าผ้าออกไปเลย
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาออกให้นะนี่
ค่ะ ลูกค้าขาลองเถอะแล้วจะชอบลองเถอะแล้วจะรักลูกค้าเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตซูมเนื้อผ้าใกล้ๆให้ดูนะคะขอดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะลูกค้าเห็นไหมคะเห็นเนื้อผ้าเขาไหมคะนี่
อืม ก็คือคละคละหนาบางเลยนะคะ
ไม่ได้หนาจนเกินไป ใช่นะคะนี่
ใส่คลุมได้ใส่แทนเชิ้ตได้นะคะ สวยมาก กระดุมมุกกระดุมไม้มาหมดเลย
ถูกต้องค่ะลูกค้าขางานค่อนข้างโอเคงานค่อนข้างใหม่เลยนะที่สำคัญผ่านการฆ่าเชื้อมาให้แล้วนะคะผ้าอัดก้อนมาหนึ่งร้อยกิโลนะลูกค้าต้องเอาไปรีดนิดนึงนะคะเอาไปรีดนิดนึงนะรับรองนะรีดเสร็จแล้วนะสวยเลยลูกค้าสวยเลยนะคะสวยเลยนะคะลูกค้าขาใครที่ยังไม่เคยลองอยากลองนะจัดได้เลยแคปภาพทักแชทค่ะลูกค้าขาแคปภาพทักแชทได้เลยนะแคปภาพทักแชทได้เลยนะคะเพราะว่ามีแอดมิน
เดี๋ยวโกย ได้ไหม
standby รอตอบแชทอยู่นะคะลูกค้าขารีบทัก่แชทได้เลยก่อนที่สินค้าจะหมดนะคะแล้วจะอดขายลูกค้าค่ะ
นี ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวขอน้องอนุญาตน้องแนนให้โกยนิดนึงนะคะ
จ้ะ ขออนุญาตโกยเลยค่ะโกยเลยนะคะ
โกยดูชั้นผ้าด้านล่างนิดนึงโกยไปด้านหน้าได้เลยนะ
ส่วนใหญ่นะคะลูกค้า Uniqlo ยืนพื้นจ้ะลูกค้าค่ะ
เยอะแหละ
Uniqlo ยืนพื้นเลยนะคะงานญี่ปุ่นนะ
เออ
Uniqlo คือสุดปังนะคะ
โอเคพอแล้วค่ะ
ลูกค้างานแบรนด์เนี่ยลูกค้าสามารถ up ทำราคาขายได้อีกนะคะส่วนตัวไม่แบรนด์เนี่ยลูกค้าตัวละหนึ่งร้อยยังทำได้เลยนะคะ
โอ้อย่างต่ำเลยแหละ
ใช
ราคาเนี้ยเป็นราคาต่ำสุดเลยนะ
่ ถูกต้องนะคะ
นี่งานป้ายนะคะสนูปี้จ้า
นี่น่ารักมากนะคะสีสวยนะคะลูกค้าสีสวยลูกค้าอย่างที่บอกไปว่าเอาไปเรียงโทนดีๆนะคะลูกค้าบอกเลยว่าทำกำไรได้แน่นอนนะ
น่ารักมาก ก็ได้เองพี่
เนี่ยบางตัวนะแอดมินยังชอบเลยอะใส่คลุมอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าสำหรับบางคนที่แบบไม่อยากใส่เสื้อคลุมแบบหนาๆนะคะอย่างสเวตเตอร์อะไรเงี้ยฉันไม่อยากได้ feel นั้นนะลูกค้าสามารถเอาแบบ
อืม
งานสกอตตัวนี้ใส่คลุมได้นะคะ
นี่ค่ะ เรี ยูนิโคอีกแล้วนี่
ราคารายละเอียดอยู่ด้านบนคลิปค่ะลูกค้าราคารายละเอียดอยู่ด้านบนคลิปนะคะเลื่อนดูได้เลยนะคะลูกค้าเลื่อนดูได้เลยนะอ่ะเอาดอโอ้ยสวยมากลูกค้า สวยมากนะคะงานดีนะคะลูกค้า
สะอาดด้วยนะ
ใช่ค่ะสะอาดมากๆเลยนะคะงานโกดังเรานะคะตำหนิมีบ้างนะ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้า หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าซื้อสินค้าไปแล้วนะคะลูกค้าอย่าลืมถ่ายคลิปตอนเปิดกระสอบมาให้ด้วยนะคะลูกค้าค่ะอย่าลืมถ่ายคลิปตอนเปิดกระสอบมาให้ด้วยแอดมินจะแจ้งทุกครั้งเลยนะคะว่าอย่าลืมถ่ายคลิปตอนเปิดกระสอบมาให้ด้วยนะคะลูกค้าแล้วก็ตัวนี้นะใครที่ไม่สะดวกมารับสินค้านะคะแล้วค่ะลูกค้าค่ะเรามีบริการนะคะเปิดส่งแท็กซี่ให้นะคะไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ไม่ว่าจะเป็นรถเหมาหรือว่าขนส่งอะไรต่างๆนะคะลูกค้ามีบริการลูกค้าหมดเลยนะคะลูกค้าแค่ลูกค้าแจ้งแอดมินมานะคะลูกค้านี่ Converse มาอีกแล้ว
ปังค่ะลาย
ไซส์ L Converse นะคะ
เออลายสกอตเล็กใหญ่มาหมดเลย
ใช่นะคะลูกค้าอู้สีแดงคือแบบออกกล้องมากขึ้นกล้องดีมากสีแดงนะคะลูกค้า
สีสันคือจุใจมากเลยกระสอบ
ใช่แล้วค่ะลูกค้า ตัวนี้นะสามร้อยห้าถึงสี่ร้อยตัวโดยประมาณการนะคะสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยตัวโดยประมาณการลูกค้าเอาจำนวนนะหารราคาด้านบนได้เลยนะคะเอาจำนวนหารราคาด้านบนได้เลยนะคะต้นทุนคือคุ้มค่ามากๆนะคะลูกค้าช่วงนี้นะงานผ้ามือสองเนี่ยมาแรงมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นทุนถูกค่ะลูกค้าต้นทุนถูกนะขายไปก็คือเทียบมือหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะ
นี่ เห็นป้ายแบบ นี่
Uniqlo มาอีกแล้วลูกค้าดู
เห็นไหม
นะคะไม่จกตานะคะให้ดูชัดๆเลย Uniqlo มาอีกแล้วลูกค้า
ก่อนหน้านี้ก็มีติดไปเยอะอยู่
ใช่นะคะนี่
บางตัวคือใหม่มากเลย
อันนี้ก็จะเป็นจี ย
กระดุมสำรองยังไม่ถูกแกะออกจากห่อจากอะไรเลยนะ
ู ใช่
งานแบบ ซักรีดแล้วเทียบงานมือหนึ่งได้เลย
Uniqlo มาอีกแล้วนะคะนี่ลูกค้า
สุดปังค่ะ
บางตัวอย่างที่บอกไปนะว่าคุณผู้หญิงก็สามารถใส่ได้ลูกค้าแล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่เลยลูกค้าเอาไปตั้งขายวางขายรีดดีๆรีดสวยๆแล้วก็มีคนมาชมเดี๋ยวก็มีคนมาซื้อลูกค้าสวยจริงๆตัวนี้นะหรือว่า สาวๆวัยรุ่นนะคะ อยาก ดี ไอ วาย ลูกค้าขา แอดมินแนะนำนะเอาไปตัดเสื้อ crop เลยค่ะลูกค้า
น่ะเสื้อครอบ
เอาไปตัดเสื้อ crop เลยนะคะเอาไปตัดเสื้อ crop เลยขายวัยรุ่นไปเลยฮะเอาไปขายวัยรุ่นไปเลยใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าสายวัยรุ่นนะคะลูกค้าขา ทำแนวนั้นเลยตัดเสื้อ crop ได้เลยลูกค้าน่ารักนะคะมันน่ารักจริงๆนะมันน่ารักมากนะแล้วลายคือมันไม่ได้ซ้ำจำเจอะลูกค้าลายสกอตอะอะป้ายวินเทจมาแล้วนี่น่ารักมากนี่ป้ายวินเทจโอเนวี่นะคะลูกค้างานสกอตป้ายวินเทจก็มีติดไปนะคะไปเปิดลุ้นแบรนด์ไปเปิดลุ้นงานป้ายปีเก่าได้เลยนะคะไปเปิดลุ้นได้เลยนะคะลูกค้าตัวนี้นะ
อุ้ย ป้ายวินเท จ สวยเหลือเท่เนาะ นี่ค่ะงานกระดุมมุกจ้า
นี่กระดุมมุกจ้ะให้ดูใกล้ๆนะคะเปิดลุ้นแบรนด์ไม่พอไปเปิดลุ้นกระดุมมุกกระดุมไม้นะคะงานตามหา
ไม่เป็นไร ทำราคาได้อีก
ถูกต้องนะคะนี่อาจจะมีสีพื้นติดไปบ้างอันนี้เหมือน
มีติดไป
ตัวสองตัวนะคะ ลูกค้าตัวสองตัวเนาะลูกค้าใครที่สนใจสินค้านะคะ ลูกค้าแอดมินแจ้งอีกรอบนะ รหัส KWE หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ KWE หนึ่งศูนย์สี่ เอ ลูกค้าขาเสื้อเชิ้ตสก๊อตชายนะคะ ลูกค้าใครสนใจสินค้าทักแชทได้เลย ตัวนี้เป็นงานล็อตใหม่ล่าสุดรีวิวใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยค่ะ
Uniqlo ค่ะ
ลูกค้าขาอยากได้งานอยากทันกระสอบนี้อยากทันล็อตนี้ลูกค้าแจ้งได้เลยนะ ใครที่สนใจกระสอบรีวิวนะคะ อยากได้กระสอบรีวิวไม่อยากลุ้นก็แจ้งได้นะคะ
นี่
ลูกค้าแคปภาพได้เลยว่ารับกระสอบรีวิวนะ
ไม่อยากลุ้นเองนะคะเห็น
เดี๋ยวโกยลงมาเลยจ้า
เห็นงานแล้วรักถูกใจชอบใจกระสอบนี้
ใช
สามารถซี
่
เอฟ กระสอบรีวิวได้เลยนะคะเนี่ย จนถึงก้นกระสอบแล้วนะลูกค้าจ๋า สีลวดลายนะคะ ความใหม่ความสดของผ้าคือแบบการันตีเลยว่าเบอร์นี้คือ number one เลยนะเออ
ถูกต้องนะคะ
มีเท่าไหร่ก็หมดนะคะ มีเท่าไหร่ก็คือแบบลูกค้าอยากได้อย่างนี้คือทำแอบตัดมาทำรีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะคะ ว่างานล็อตใหม่ๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
โปโลขับนะคะ ลูกค้าเนี่ย
นี่
ลื้อออกมาแล้วนะ ได้ค่อนข้างเยอะลูกค้าขาพอลื้อออกมาแล้วนะ
มันลงตัวเยอะมาก
ได้เยอะมากๆนะคะ
ใช่
ใครสนใจนะคะ ลูกค้า หนึ่งศูนย์สี่ เอ ลูกค้าป้าย KWE หนึ่งศูนย์สี่ เอ กระสอบขาวจุดแดงค่ะ ลูกค้าขา ทักแชทสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ
แท็กเยอะ
ราคารายละเอียดแอดมินขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิปค่ะ ลูกค้าขา ไม่สะดวกรอแอดมินตอบช้านะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ลูกค้าโทรมาได้เลยนะคะ ลูกค้างานสวยมากๆนี่
นี่ขออนุญาตนะนี่กระดุมมกุ
กระดุมมุ กนะสวยมาก
นะสวยมาก ไปทำราคาได้เลยหลักหลายร้อยเลย
นะคะลูกค้า ป้าย Uniqlo นะคะลูกค้า
นะคะนี่ เอช แอนด์ เอ็ม นะไม่รู้โชว์ไปหรือยัง
แยกงานแบรนด์มาก็คุ้มแล้ว
เอชแอนด์เอ็มนะอู้ใช่ แยกงานแบรนด์จริงๆเนี่ย ขายได้เกือบทุกตัวทุกตัวเลยแหละนะ
เดี๋ยวพี่มุกหลบหน่อยค่ะ นี่นะคะ
ขายได้ทุกตัวเลยนะคะเล็กใหญ่
เดี๋ยวแอดมินแพนงาน เอ้ย แพนกล้องให้ดูนะคะ ว่างานคือแบบ
สวยมาก
ฟูมากนะคะ
ลายสกอตเล็กใหญ่นะ แบรนด์เนมนะคะ
นี่สีฟ้าก็สวยนี่
แบรนด์เนี่ยมันการันตีเนื้อผ้าอยู่แล้วแหละเนาะน้องแนนเนาะ
ใช
ว่าเนื้อผ้าเขาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ
่นะคะ
บวกกับสภาพงานในกระสอบที่แบบ โอ้โห เรียกได้ว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะรหัสนี้
ลูกค้า
KWE หนึ่งศูนย์สี่ เอ นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้า
เชิ้ตสกอตชาย
ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ สินค้าล็อตนี้มีมาไม่เยอะค่ะ ลูกค้าขาแอดมินก็แบบว่า โอ้ยแบ่งมาทำรีวิวให้ดูนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ใครสนใจนะคะ ลูกค้าขาสามารถแคปภาพทักแชทได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินและทีมงานนะ รีวิวคร่าวๆไว้ประมาณนี้ละกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ